สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบนะครับผม บูนบ้านแม่บัวนะครับจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยครับผม มาจากที่ตลาดอากาศอำนวยนะครับก็เลยแห่ไปถึง หน้าศาลที่ปู่ยายนะครับ ยังไม่ถึงขนนยายนะครับผม นาน นี่แหละ บ้านแม่บัวสนุกมากเลยครับผมทุกคน มาเด้อมาสนุกด้วยกัน อันนี้ดอกไม้สวยๆเห็นไหม อันนี้สวยมากเลยครับ ในบ้านเหมือนบ้านโบราณเลยเห็นไหมครับ ด้านโน้นกำลังพงตามมาที่หลังนะครับ มีรถหลายข้างนะครับผม อันนี้ถึงขนนยายแล้วนะครับขนน ทางรถเวียงใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปถ่าย พี่ๆเขาแต่งตัวสวยๆ เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับบ้านแม่บัวครับผม นี่เดินไปเลยครับ นี่แหละบ้านแม่บัวอากาศอำนวยสนุกนะครับผม เอฟ ซี